สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม อู๋นำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปตามหาแนวทางตัวเลขเนาะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้ร่ำได้รวยนำกันเนาะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นพ่อฝันแม่นภูทอกเด้อครับผม ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อฝันแม่นภูทอกด้วยครับ ที่ กลับมา ให้แนวทาง ที่ทุกคนรอคอยนะครับผมแฟนครับทางช่องอู๋นำไชยนะครับผม เป็นคลิปพ่อภูทอกด้วยครับผมให้ FC ที่รอคอยเนาะครับผมมื้อนี้ก็ อู๋นำไชยมาเกินหัวม่วนเอาซื่อๆนะครับผม พ่อเก่ามาเชียร์เพิ่นก็อัดไปแล้วครับแต่เช้าเนาะครับ อู๋นำไชยก็อยู่เทิงบ้านกับพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เนาะครับก็เฮ็ดหยังแล้ว เพราะนะพ่อเก่ามาเชียร์ก็อัดแล้วแต่โดนแล้วเด้อครับผมอู๋นำไชยก็เพิ่งได้ลงมาหาคลิปแนวทางเนาะครับ ก็ เป็นแนวทางให้พ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับผมที่รอคอยเนาะครับก็ขอบคุณ FC แฟนคลับทางช่องเนาะครับผม ที่กรุณาเมตตาไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยเนาะครับผมเข้ามาคอมเมนต์ให้อู๋นำไชยครับก็สู้ๆกันต่อไปเด้อครับผม ร่ำรวยเงินทองนำกันเด้อครับ เอาคลิปนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับทุกคนก็รอคอยมานานแล้วเนาะครับผมพ่อฝันแม่นภูทอกเนาะ ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ
พ่อครับ ก็มาเชียร์สวัสดีพ่อภูทอกครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
โอ้ เมื่อวานโทรหา
บ่ได้อยู่เลยเมื่อวาน
ครับผม ครับ
ไปย่างนำป่านำดงไปเที่ยวเล่นป่าไปได้ผลไม้ป่ามาเนี่ยหาแนวอยากแนวกินละ
โอ้
หาเก็บ ดอกกระเจียวแน่ดอกนั่นดอกอันผักติ๋วแน่ผักกระเดาแน่ไปสั่นแล้ว
อยู่แถวแถวหมองอยู่น่ะบ่พ่อหมองไปนั่งน่ะบ่
ห่างจากหม่องเก่า40 กิโล
โอ้ เขาเจ้าพาไปบ่
เออเจ้าของนาเพิ่นพาไป
ครับ
ไปรอเบิ่งป่าได้ผลไม้ป่ามาได้เครื่องกระต้ารถ
โอ้
บักขามป้อม <laughs> มาแต่มาดอง
ครับ ครับ หายากอยู่เด้อพ่อ
เออขามป้อมโอ้ดอกเป็นตาได้ยังอยู่
ครับ โอ
มาด้อง
ครับผม ครับ อัน
จังว่าไม่มาเห็นแต่เบื่อไล่ซ่ายอยู่จักของไผของไผบาดนี้ว่า
<laughs> ครับ
บ่ได้พกโทรศัพท์ที่ไปกัน
โทรหา ครับผม
ขี้คร้านถือ
ครับ เป็นยังไงพอ มื้อวานมื้อก่อนกับวันพระแต่ว่า
เออ
ฝันแน่ไปครับผม
เออฝันเออใครอยู่
ครับ
ฝันอยู่ ก่อนสิเข้าเรื่องเนาะ
ครับพ่อ
ฝากขอบคุณ FC เด้อผู้เป็นแบ่งปันน้ำใจมาให้
โอ้ครับผมขอบคุณ
ครับ
พ่อ FC แม่
ขอบคุณหลาย
FC เด้อครับผมครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆขอให้พ่อสิ่งที่ประเสริฐสุดเด้อ FC พวกนั้นก็ได้
ครับโอ้ครับผม
โรคขยาปรมาลาภาละสุขภาพร่ำรวย
เมื่อวานพอไปเขาป่าครับผมพอเดี๋ยวโทรศัพท์ไปนำ
ว่าอยู่
ครับ
ไปย่างป่าเดินธุดงค์ป่าหาเก็บผลไม้
<laughs> ครับ
ขามป้อมมาดอง
อืม ดีพอเป็นยาดิ ขามปลอม
เป็นยาระบายยาได้ต้องเป็นก็
สมอสมอครับ
จังแต่แล้วอันพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงให้ภิกษุสงฆ์
ครับ
ฉันได้ มันเป็นยา
ขันยาดองด้วยน้ำมูดเน่านะครับผม
บาย
ขันยาดองด้วยน้ำมูดเน่า
เพิ่นกำหนดให้ฉันได้ยามแลง สมหม้อครับป้อม
ครับ
จึงเป็นยา
อันเป็นยังไงพอบาทนี่ครับผม
ไม่ว่ามันสิคายอยู่เด้อ
ลอง FC FC กับถ่ายด้วยก็พอครับผม <laughs> ครับ
มันบ่มีโทรศัพท์เบิ่งเนาะมันก็ใช้โทรศัพท์กดปุ่มมาเลยบ่ฮู้เรื่อง
ครับ
ทึ่งก็บ่อยากพกปานใด
ครับผม
เอา เรื่องเอาเลขเนาะ
ครับพ่อ
เลขนี่ก็ คนโอ้ย207เด้อ
207ครับผม นะ
ตัดเลข07 กับ27บ่ต้องกลับเด้อ
ช่วงนี้ 07กับ27บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับเปลืองเงิน
ครับผม
ประหยัดเงิน
<laughs> ครับ
40-50 บาทก็ซื้อได้เด้อเลขก่อน
207 207ครับผม อันนี้คือเพิ่นจะให้ ช่วง ต่องวดครับผม ต้นงวดก็ว่าได้ มาปลายงวดหรือว่าโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งครับผม ครับ207 207ตัวเดียวครับผม ตัดเลนก็คือ07กับ27ที่พอ
ครับ
27ครับ
เขาบ่ต้องกลับเด้อเลขบ่ต้องกลับเลยเปลืองเงิน
ไม่ต้องกลับครับผมเปลืองเงินตรงๆเลย ครับ207
ว่ามัน
ว่ามันคักแล้วเนาะพ่อ
สิคือวานสิคือ 90% ละเลขตัวนี้ก็ได้
90% แล้วเด้อครับผม ครับ พี่น้อง FC ที่ก็ติดพอจะรู้ดีเด้อครับผมพอบ่มักเลขที่ฝันเป็นโตเด้อครับผมเพิ่นสิตีเลขเอาครับผมตามความฝัน ครับ
ผีมาสูญให้แม่นเก่านักเสีย
<laughs> ครับผม
ไปถามซื่อๆก็มาสูญให้กัน
โอ้
นั่นน่ะ
ครับ
เอ้าคือได้ยินข่าวว่าแถวนี้เขาเล่นไฮโลสนอกพอไปถามมันนะ
ครับผม
ห้องกล้าขึ้นมาโอ้กูมาศูนย์แท้ศูนย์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 
<laughs>
อ๋อ ถามซื่อๆก็ศูนย์ให้กันอ๋อผีนี่ว่าสนอก
ครับ
ผู้ตายแล้วเนี่ยคนตายแล้วหูจักอยู่
โอ้
ไม่กันออก000ก็แห้งเด้อเสียดายเด้อ
<laughs> ครับอย่าเด้อพ่อ
ว่า หักประกาศเสี้ยนถูกสำนักแล้วเนาะกันออก000เนาะ
00 ครับ
เนี่ยพอเรื่องความฝันเนาะ
07ครับผมพ่อให้07กับ27ไม่ต้องกลับ พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้อง
ครับ
90% แล้วครับผม ครับ
แล้วโค้งสุดท้ายมีอีก
ครับ อันถ้าพุ่นเป็นได้พออากาศ
โอ้
เป็นเย็นๆอยู่เนาะพ่อเนาะ
เย็นตัว เนี่ยมันนอนอยู่น้ำปลาเนาะ
ครับแม่นทั้งน้ำหมอกทั้งนั้นพร้อม
หมอกเนี่ยลมเนี่ย
ครับ
โอ้ยพองจากไร อันผีแตกนี้วัดไว้ก็ไม่ใช่
เป็นหยังล่ะครับผม
ว่าคนมานอนนี่หกคนว่ามัน
โซกันนี่
ผีแตกไปใส่บัวมันกวน
โอ้โห
เสียงขึ้นเสียงลงเนี่ย โอ้ยยามมองได้ผีเช็ดเอาหกคนนี่เป็นนอนเด้อวะ ผีแตกนี่วัด
โอ้ แสดงว่า
ตื่น
รับแสบรับนัวเลยนี่นอนอยู่ป่านี่
คน ว่ามันรถที่แตนขึ้นหม้อรถเลย ตั้งโอ้
<laughs> บ่ไหวบ่ไหว นอนบ่หลับเลยครับ
แต่เมื่อสองเมืองเดียวยันเขาจะใจขาดลังคนก็ได้
คอคากคอคากเลยดิพ่อ
หวานเอื้องตกหมวกกูได้
<laughs> ครับ
โอ้ แต่อยากหัว
โอ้ มานอนเป็นหมู่พ่อ6คนครับผม เอาจังใดก็
ครับ
ก็อยากไปเล่นน้ำพ่อเด้มัน
บ่ยากดอกเดี๋ยวสิต่อไปเรื่อยๆ
<laughs> ครับ ครับผม ตอนนี้ยังหม่องเก่าอยู่เนาะพ่อ
บ่เกินชาตินี้ดอก
โอ้ หดหนาวพ่อ
อันเดียวอายุมันเป็นยืนก็พอแล้วนะ
ครับผม เอา ก็มาเชียร์กับสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ครับ อีกจักใกล้มื้ออีกทีหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม เอาก็ขอรบกวนพ่อส่ำนี้ขอบพระคุณพ่อครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม พ่อฝันแม่นภูทอกครับผมเมื่อวานนี้เก่ามาเชียร์กับ โทรหาพ่อคือยังเขามาเชียร์ได้แจ้งข่าวพี่น้องซี่นะครับผมครับ พอดีเพิ่นบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำครับพี่น้องเพิ่นไป เก็บสมุนไพรในป่าครับผม ครับเอาเพิ่นโทรมาแต่เช้าครับพี่น้องครับ จังใดก็ พิจารณาเอาเด้อครับพี่น้องครับผมเพิ่นว่าตรงๆเลยบ่ต้องกลับครับผมบ่ต้องกลับให้เปลียงเงินครับ207ครับผม เพิ่นให้ตัดเลนคือ27กับ07ครับพี่น้อง27กับ07ครับผม เอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องพ่อฝันแม่นภูทอก เป็นชุดแรกครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมีโค้งสุดท้ายถ้าเป็นตัวเดิมเพิ่นก็จะบอกเป็นตัวเดิมครับผมครับเพิ่นจะเป็นเลข2ชุดจังสี่แหละครับพี่น้องเนาะครับผม เอาท้ายคลิปนี้ครับผม เก้ามาเชียร์กับอู๋นำชัยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับผม ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 68 ครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ